อันนี้เจ้าถิ่นแบบปั่นแบบยางไหม้แบบ เหม็นมากนะครับ โอ้นี่ไม่ใช่โหดูทุกคน ให้เจ้าสองอันเด้อ เอาไว้กินเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้เด้อ รางวัลน่ะ
วันวัน
กกโพใหญ่
นี่จะขี่รถไปซื่อๆเราจะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ซ้ายเนี่ยสู้ๆหน่อยแล้วทางซ้ายเด้อ
สาววันนาน่ะ
วันสาววันนาน่ะ
ไปไก่บ่
สาวบ้านนา
สาววันนา
วันนา
คนละวันนากันใช่ไหมเกือบวนเนี่ยวนเนี่ย
อ๋อมีวันนาผู้ชายด้วย
เออ
เอ้า แล้วเจ้าบอลเอ้ยทำไมถึงไปวงอื่นนะครับนอกใจ อ่ะ นอกใจอ่ะ สวัสดีทุกคนยามเช้าครับ เมื่อวานเราไม่ได้กลับนะครับ เพราะว่าฝนตกตลอดแล้วก็ที่สำคัญถนนแฉะมาก ต่อยย่อยเนี่ยลองขับขึ้นไปแล้วครับ แต่ว่าไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าเป็นรถ2ล้อแต่ก็เป็นโฟร์วีผมได้อยู่ รถ2ล้อเจ้าถิ่นที่ขึ้นไปเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไปค้างแงกอยู่ตรงเนินใช่ไหมครับ แล้วก็จะต้องใช้รถซิ่งลากไปอีกท่อหนึ่ง เมื่อวานมีหลายคันที่จะพยายาม ขึ้นไปนะครับ แต่ว่า จอดอยู่ตรงนั้นนะครับ อันนี้เจ้าถิ่นแบบปั่นแบบยางไหม้แบบ เหม็นมากนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอให้ถนนหนทางมันแห้งกว่านี้นะครับ แล้วก็ทางไม่ลื่นนะครับ เพราะว่ามันอันตรายมาก เราจึงจะเดินทางกลับเข้าเมืองได้นะ แต่ว่าก่อนที่จะกลับเข้าเมืองเนี่ยผมนัดกับสาวปอกไข่ครับว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวบ้านเธอ แต่น้องจะตื่นไม่ตื่นยังไงก็ ให้พ่อแม่เธอต้อนรับเราก็แล้วกัน เพราะว่าเมื่อคืนเราสนุกกันมากเลย เพราะว่างานเนี่ย แขกไปไหนไม่ได้เพราะฝนตกอย่างเงี้ยแขกก็เลยไม่กลับ แขกก็นอนที่บ้านงานเยอะมาก เราก็ไปแจมอยู่แล้วเราก็ไป ตำจอกนะครับ ไปคุยกับสาวๆในงาน คุยกับเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้เพื่อนใหม่ ได้คนรู้จักใหม่ และก็ได้ที่จะเรียนรู้ในสถานที่แห่งใหม่ในหมู่บ้านนี้ และก็หมู่บ้านใกล้เคียง เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นเรื่องราวที่ดีเลยกับการเดินทางมาที่นี่ครั้งนี้นะครับ โอเค นะเดี๋ยวรอให้แดดออกก่อนแต่ว่าถ้าทางจะยากดูท้องฟ้ามืดครึ้มเลย อันนี้ประมาณราวๆ7 โมงนะครับนะ ก็เดี๋ยว ไปดูบรรยากาศการเดินทางในวันนี้ต่อครับ น่าจะยังกลับไม่ได้ อูก็ต่อยก็นอนนี่ เมื่อคืนเราก็นั่ง ดิ้งกันตรงนี้ครับนะ <laughs> น้องๆนอนในห้องนี้เหมือนเดิม เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวกลับกันนะครับทุกคน แต่เรายังไม่กลับแล้วดูบรรยากาศการขับรถขึ้นดอยของเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวดู ต้องถอดรองเท้ากลับเลยนะ คือ ใส่รองเท้าไม่ได้ไงเพราะรองเท้าเพอะหมดแล้วก็คือก็เต้นกันมา <laughs> นี่คือเขาอยู่จัดเต็มนะครับ กลับบ้านไม่ได้ต้องกลับเช้าด้วยนะครับ ทุกคน เดินขึ้นดอยครับเพราะว่าขับไม่ไหวไงดูปั่นกันยิกเลยนะ นี่แหละคือบรรยากาศในชนบทที่เรากำลังตามหาอยู่นะครับ นี่เห็นไหม <laughs> ต้องแคะขี้ดิน <laughs> เห็นขับไม่ได้เดี๋ยวดูรถตัวย้อยกับรถผมนะว่าจะต้องแคะขี้ดินตลอดทางไหม โอ้ย โอ้นี่ไม่ใช่โฟดูทุกคน
เกียนปราบ
นั่นบอกแล้วบอกแล้ว
จบข่าว
คือมันไปได้แต่ว่ามันจะปิ้นเป็นโดนรถคันหน้า แล้วมอเตอร์ไซค์ก็ขวางน่ะบอกแล้ว ต้องถึงมือลุงแล้วดูยางนี่ยางเบิร์นแบบไหม้เลยเมื่อเช้าก็คันขาวก็ติดอย่างเงี้ยแหละ คันขาวแรงกว่าอย่างไอ้นี่เลย
แล้วเฮาสิกลับจังใดพี่แน่
โต้ยต้องลองให้พี่ลองไหม
ฮะ
พี่ว่าพี่ได้อยู่นะ
รถคันไหนครับ
คันโต้ยอะ ได้เข็น ดูเบิร์นยางโชว์ด้วยเป็นไงอะ
บ่เบิร์นดอกเนาะ
เบิร์นยางโชว์พี่น้อง
บ่ได้น้องกับบ่ฝืด
เบิร์นยางโชว์อะดูดิ เป็นอารมณ์คันคำว่าจอดคาที่ครับ แล้วดูน้องๆนี่ขี่มอเตอร์ไซค์นี่ยังไปไม่ได้เลยแค่ขี่กันอยู่เป็นไงอะ สุดจัดอันแน่ทัวร์บอก
ไปสิฟิ เอาสิฟิ
ฟิงดูดิ พี่ไม่ช่วยเข็นเลยไปนุ่นนุ่มๆนะแค่ขี้ดินมันแถวเลยมอเตอร์ไซค์ไปช่วยด้วยไป
ไปสู้เบา
ช่วยผู้บ่าวไป ผู้บ่าวก็กลับไม่ได้รถยนต์ก็ติดสองคันแล้วนะ เนินปราบเซียนบ้านวังม้าครับ
ถอยก็ถอยบ่ได้กลับบ่ได้
ให้ปาเจโร่ไปช่วยไหมล่ะมีพระเอกขี่ม้าขาวไปช่วยได้อยู่นะ โอ้เขามีความพยายามเฮ้ยได้เว้ย
เฮ้ยได้เว้ย
ได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ยฝีมือเว้ย แต่ว่ามันจะปั่นไปโดนคันนี้ล้อมนะมีไอ้นี่
นี่ไง
โอ้มันจะปิ้นไปโดนแล้วเขาดีนะ ดูได้ไม่ได้ ถ้าเขาได้ต้นก็ต้องได้แหละ
อย่าเลย
แต่ว่าเปลี่ยนยางใหม่ที่เวียงจันทร์
น้องฮอดบ่ดิน้องไห้แน่ก่อนละดิ
เฮ้ยต้อยได้นะ
บ่ได้ดอก
ได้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  ได้ ได้ ดิฟดิฟดิฟ โอ้คนนี้ไปเรียนวิชาจากโตเกียวดิฟมาครับ
สายฟ้า
คอเลตโต้สอนมาโอ้ยอุ้ย อุ้ย
ป้า
ฝีมือ โอ้โหต้อย ของแท้ คันนี้ไปได้ใช่เลยอะโตโยต้าไมตี้เอ็ก เหลือยังงูเลย งงไหมล่ะโอ้โห สุดว่า อ้าว วัยรุ่นบ้านดอกหมาไปแล้วเด้อเข้าเมืองต้องใช้รถซิ่งเด้อ โอ้ย <laughs> สุดยอด ว้าววิถีชีวิตพี่น้องชาวลาวเด้ออ่ะ ตรงเด้อเนี่ยขึ้นเนินนะไปแล้ว ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ อันนี้น้องๆเขาจะไปทำไร่นะครับไปปลูกมันสำปะหลังซึ่งเขาบอกว่าอยู่ไกลมากเนาะ กลับมาก็คือ4 โมงแรงมันบออ๋อแล้วเวลาเฮ็ดผักเฮ็ดอะไรก็ทำที่ไร่เลยแม่นบอ แม่นแล้วเนาะอ๋ออันนี้เขามาแวะร้าน มาซื้อเครื่องนะครับก็เป็นบรรยากาศภายในหมู่บ้านที่หนองม้าครับเรากำลังมาตามหานางเอกไม่รู้ว่านางเอกตื่นหรือยัง นะเดี๋ยวถามว่าบ้านน้องวันอยู่ที่ไหน
อยู่ป่านี่รอดตายย้อนได้อันนี้นี่
นี่อยากให้ดูด้วยตัวย่อย
อยู่ป่ารอดตายได้เดี๋ยวเอาได้เข้าไป
ไส้กรอก
ไส้กรอกหรืออะไร
มันเป็นคล้ายๆไส้กรอกอะ
แท้วะ
เป็นไส้กรอกแค่เข้าป่านี่รอดตายย้อนเลยเอาจะเข้าไปไปกิน
ลองกินไม่รู้อันเท่าไหนให้สาวสองอัน เขาจ้างเป็นพรีเซนเตอร์สาวให้เจ้าสองอันเด้อ เอาไว้กินเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้เด้อโอ้ยทาเล็บอย่างนี้ทาเล็บอย่างนี้ไปทำไร่มัน นาง เดี๋ยวค่อยจ่ายให้เด้อ เออเข้าใจเด้อเข้าใจเด้อ เออน่ารักน่ารัก เออเนี่ย
เอา
ลองชิมเบิ้ง กินก่อน ถ้านางเอกตื่น เอายอมเดี๋ยวนางเอกไปเอาไปต้อนรับทำไงเนี่ย ยังไงเนี่ย อูเคยกินไหม
สวัสดีค่ะเคยกิน อันนี้มันมาแต่
ยังไง
อยู่ลาวไหนก็เคยกินเองนี่
จีน เอ้ยโมเมนมาแต่ไทย
หรอ
เออ
ภาษาไทยได้เองเนี่ยบุญแม่
แต่ไม่เคยกินอ่ะ
ไม่เคยกิน
แม่นบอ
ไม่
เลย
ส่วนหลายเขาเจ้าน่าจะส่งออกเขาเจ้าน่าจะไม่ได้ขายในภายในประเทศมั้ง
เคยเห็นด้วย
อ๋อลอย
นี่เอาซีมึงเอา
อ๋อเป็นไส้กรอกเอ้ยเจ้าชิมเลย
อยู่ปลาเอาซีแม่ บอบิดเอา เบิร์ดโทน้องก็สิกิน
เอาคนละอันดิ
อะ
มันแนวไส้กรอกเลยอูคำเจ้าจิมเบิง
ไม่อูไม่ชอบ
มันคือไส้กรอก
แม่นรอดเพราะว่าอยู่ป่าเลยรอดตายย้อน
แต่ว่ามันผสมไม่เหมือนกับไส้กรอกบ้านเรามันจะเป็น กลิ่นใส่ปรุงความหอม
แต่ว่าอันนี้มันเป็นผลิตจากไทยเดียวล่ะ
เออ
แล้วบางทีเขาก็ใส่หนังสือไทยสิ
เจ้าชิมตัว
ไอ้สาลีบ่เนี่ย
ชิมตัวเอง
รสสาลี
เอาต้องคนละครึ่งนะคืน อะไรๆดิโอ้ย เพราะเป็นมักแนวนี้อ่ะ
น้องให้ซีมาซื้อไอ้เนี่ยกับแกไม่เนาะ
ป้าขนมนี่เป็นขนมแบบ
ขนมจีน
ขนมจีนที่อย่างน้อยที่แบบไปโรงเรียนอูต้องได้กินทุกมื้อ
เออ อันนี้น่ากินหน่อย
ที่จริงข้าวป้านี่น่าเอาไปติดกระเป๋าเลย
อืม
เพิ่งบุ้งเข้าอ่ะเพราะได้กินไปเพราะรอดตายย้อนเลย
อืม
เออ
แท้จริงแล้วอู้อยากกินอันนี้ได้แต่เวลากินเข้าไปแล้วมันรู้สึกขมๆ
ให้ฟิงชิม
โอ้มีขนมที่มัก
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพักกินเฝอก่อน
ค่ะ
ให้อุคำรับประทานเฝอเพื่อลูกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหานางเอกกัน นางเอกเขาทางจะท่าเราแล้วเดี๋ยวเราไปเดินหาแถวนี้ไม่รู้ว่าบ้านไหน
เพื่อสอง
ไป ตอนนี้ครับเราออกลุยขี้โคลนเละๆโดยเอาอูกระโตยขึ้นมารถนะครับแล้วก็มาเทสถนนด้วยปรากฏว่าลื่นมากๆเลยเนี่ย
แม่น
อูกระโตยท่าทางจะยากอยู่นะ
มื่น
ต้องรอให้แห้งกว่านี้เนี่ยขนาดรถเรายังขับแบบคล้ายๆเป็นงูอะแบบเฉียงๆอะดูหน้ารถ
วันนี้
หน้ารถไปทางซ้ายแต่ว่ารถ
ถ้าเฮาบุรีออกไปนี่ฝนกับซิตกอีกนี่
ตรง
ใช่ใช่ใช่
ๆใช่เออ แล้วตอนนี้เราหาบ้านนางเอกไม่เจอบ้านนี่แบบไม่รู้อะ เขาบอกเข้ามาที่ซอยแล้วจะมีทางเลี้ยวซ้ายหรือขวาไม่รู้ต่อยได้ยินไหม
ไม่ใช่
กำลังคุยไม่รู้เรื่องสักเท่าไหร่กำลังจะเข้าได้เข้าเข็มปรากฏว่าต่อยเมียเขามาตาม
อีกแล้ว
มายังเนาะ
ไม่ตอนแรกเขาจะคุยเจ้าว่าไงตอนที่คุยด้วยกันอะ
ฮะ คุยอะไรครับ
สาวคนนั้นน่ะ
อ๋อ
แต่ว่าจำไม่ได้เหมือนกัน
จำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่เจ้าว่าค่อยฟังนี่เขาว่าเจ้ามีเมียหรือยังหรือว่าอะไรนะ
เขาถามมา
เออเขาถามเจ้าว่ายังไง เอ๊ะ
ผมไม่ได้ถามนะ
เอาเหรอเมื่อกี้เจ้าคุยค่อยว่าเจ้าอีกอย่างเนี่ยแสดงว่ากลัวแล้วเจ้าย่านแล้ว
ยานเมียแล้ว
ย่านเมียตบแล้วออกรายการเลยนะ
ลงให้
ถามที่ถามบ้านนี้ก็ได้ เฮ้ย บ้านมันอยู่วันใดฮูบอ วัน
วันน่ะ
นางวันน่ะ
วันวัน
กกโพใหญ่เข้าทางไหนอ่ะ โอ้กกโพใหญ่ เฮ้ยเจอเว้ย กกโพใหญ่ คุยไม่รู้เรื่องเลยอูมาตามต่อยแล้วบอกว่าไงรู้ป่ะ เจ้ามีเมียยัง
เออ
พออูต่อยตอบว่าไงนะ
บอ อันเขาไม่ได้ถามมันมีบอเขาฮู้จักอู้เขาว่านะ
บอ
เขาว่าเขาฮู้จักอู้
เจ้าตอบมาใช่บอแม่นน่ะพออูมาปั๊บ วงแตกเลย จากผู้หญิงที่เต้นล้อมค่อยเนี่ย ประมาณ 5-6 คนอ่ะ หายเกลี้ยงเลย เหลือค่อยแล้วก็เหลือ โต้ยแล้วก็จะมี
สาวเอ็ดคน
สาวที่มีลูก3 คนที่มาเต้นใส่ตู้ในตัวอยู่น่ะ โอ้ยค่อยเอา
มันไม่ได้เข้าทางนี้พี่
ก็บอกไปได้อยู่มั้ง
เขาว่ามาทางนี้
เอาทางนี้
ค่อยว่าเขาบอกให้เราไปเข้าทางคุณ
ได้อยู่
ได้อยู่บอก
เออ นะครับ
โอ้โหยังไง
นั่นแหละก็เลยจะต้องมาตามหาน้องให้เจอนะครับ
ขึ้นนี้ได้บ่ล่ะเอา
ได้สิ
ต้นไม้อยู่นี่สดชื่นขึ้นมาทันทีนะฝนตก เมื่อวานเมื่อนั้น
ทางมืดนะเนี่ยดูก็รู้เนี่ย
มืดนะ
บ่ได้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 
มันไปกับไอ้แน่มาพูดคนนี้นะ
เออ เจ้าย่านอียัง
ติดโฟ
ได้
เอารถต่อยมาทำคอนเทนต์ดิ
ตอนไปกับไอ้แน่แห้งรถบูมีอย่างเลย
เออใช่โอ้ ไปกับพี่โจยิ่งกว่านี้อีก <laughs> กลางแม่น้ำ
อันนี้เขาเฮียนได้นี่
อ๋อบ้านเขาอยู่ในโรงเรียนเนาะ
นู่นต้นโพข้างหน้า
ต้นโพมันเป็นวัดกับพวกนั้นนี่เนี่ยนะ
เฮ้ย อยู่กก <laughs> อยู่กกโพอยู่ตรงไหนเฮ้ย
ข้างหน้าและกกโพใหญ่นะ
อ๋ออ๋อทางนี้มีทางด้วยเหรอ
มี
อ๋อคนเคยมา อ๋อเราเพิ่งจะรู้โรงเรียนเลยเนี่ย
มอเจ๊ก็อยู่นี่เหรอตัว
น้อยตาตื่นตาลานมึงเลย
รถใหญ่มา ไม่รู้นะครับเราวิ่งทะลุโรงเรียนมาแล้วดูทางโอ้ทางยากมากอะ
อย่าเลย
โตย้อยโอ้ดูทาง
เบิ่งดูเสาแถวนี้สิได้ขี่รถได้แน่
โอ้ดูร้านค้าเท่ว่ะ โอ้ดูทาง
ถ้าซ้ายเนี่ยไม่ได้
ซ้ายนี่อันตรายมากเลยครับตรงนี้ได้อยู่ กกโพน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละบ้านน้องวัน
ไปไม่ได้
นี่เฮือนหลังนี้แหละ
นี่มีเฮือนนี่แหละที่กกโพอ่ะ
นี่ถามเขาเจ้าเด็กน้อยนี่อีกเท่านึงก่อน
มีหลายเฮือนอยู่
ปรากฏว่าวันขายของอยู่นี่ วันขายเครื่องอยู่
ไปถามก่อน
อูถามดิ นี่นะมั้งเหมือนวัน
ขอถามแด้เฮือนอันน้องวันอยู่ใส่นอ
ต้องเป็นเอื้อยแล้ว
เฮือนอัน
เอื้อยวัน
เอ้ยวันน่ะ วันอันมู่บุญทองเมื่อวานนี้นะอยู่บุดองอะนะ
ดอกเมื่อวานนี้ฮะ
เออ
อยู่ล่ม
อ้าว
บ่แม่น
บ่ไม่ใช่ไม่ใช่งานดอง
เอื้อยวัน
วันนะ
นางวันน่ะ ที่เฮ็ดเวียกที่
เราอยู่สวรรณเขตน่ะ
เจ้าเบิ่งรูปเลยบ่เดี๋ยวให้น้องเขาดูรูป
เออเบิ่งพูดไปนะ
เออ เฮ้ยวันหนาที่เกินพูด
เนี่ย
เนี่ยจะขี่รถไปซื่อๆเราจะเลี้ยวเลี้ยว
ซ้ายเนี่ยซื่อๆเลยแล้วทางซ้ายเด้อ
ไปทางนี้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปซื่อๆไม่ต้องไปได้แยกอันนี้มันมีสองแยกกัน
ไปซื่อๆแล้วก็เลี้ยวทางซ้าย
นาได้
วันนาวันนา
พวกด่าตัวเป็นเราเป็นพวก ไปซื่อๆแล้วค่ะ
ดีนะเราไม่เลี้ยวซ้ายทางนู้นถ้าเลี้ยวซ้ายทางนู้นคือเราว่า เรากลับมาไม่ได้แห่งทางคืออย่างนี้เลยเนี่ย โอ้ทางยากมากอ่ะ ดูดิ นี่เรามาตามหานางฟ้าหรือว่านางเอกวะเนี่ย <laughs> ดูทาง
เอออันนี้ทางไปสวรรค์มันฮกทางไปนรกละดี
เออแสดงว่าเราไปนรกใช่ไหมเนี่ย
สวรรค์สวรรค์
ไปหาวันนา
เออ
วันนา
วันจะดูค่อยเด้อถ้าเจ้าดูคลิปนี้ ค่อยลำบากขนาดไหนไปตามหาเจ้าเนี่ย <laughs> นะอีกหน่อยเจ้าว่าเป็นนางเอกช่องค่อยนานๆเด้อ
ปีหน้าเอาผัวไปแน่
ก็มาใหม่ไงยากไงอ่ะ ผัวเขาอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ใครจะไปรู้
มาแล้วปีหน้าก็ได้นางเอกมาอีกก็เขาเอาผัวก็มามาอีก
ต่อไปก็รุ่นลูกรุ่นหลานแล้วครับ แต่ได้บรรยากาศดีชาวบ้านที่นี่เขาน่ารักนะครับ
นางเอกไอ้แน่ก็เอาผัวหลายเติบเลย
รวมทั้งเจ้าด้วยอูคำอ๋อดู
ซ้าย
ทางซ้าย
ไปซื่อๆ ป้าบางมีอันนี้เป็นหน่วยใหญ่
อันนี้เขาไปทำไร่นะโอ้ลูกสาวงามนะ ไปปลูกมันนะเนี่ย
ซ่องอ่ะ
โอ้ยขาวโพลนเลย
สวยนะนั่นน่ะ
เออ
ขนาดเขาทำงานหน้าเขายังสวยเนาะ
ใช่ คิดดูดิ อยู่ตรงนี้มั้ง มีเฮือนอยู่สองเฮือน
เนี่ยสนใจไปปลูกมันไหมครับ
ก็ดีนะไล่มาเกตอะ เฮ้ยแล้วเราคิดว่าถึงอย่างวันเนี้ย
เขาบอกว่า
เนี่ยถามบ้านนี้ก็ได้ บ้านนี้ก็ได้ ถาม
บ้านวันนายใส่
โอ้หายากแท้ นี่ถามก็ได้ เอ้ย เอ้ย
สบายดี ขอถามแม่บ้านวันนาไปทางไหน
เฮือนวันนาอยู่ใส่
สาววันนาน่ะ
สาววันนาน่ะ
ไปไกลบ่
ไป
ໂດຍ ຂອບໃຈເດີ້
ຜູ້ໃດກໍບອກໄປ ໄປຫາກັນເຮົາແລ້ວໄປ
ไปสุดแล้วก็เลี้ยวซ้ายเหรอ สุดไหน สุดเนี่ยเหรอ
นี่บ่
แท้หวะ โอ้ ดูทางติดไปก็เรื่องใหญ่นะ ดูดิ เขาต้องมาเคลียร์ทางเนี่ย
ถามเขาอีกเทื่อนึง เลี้ยวซ้ายนี่แม่นบ่สิ
เออ
ສະບາຍດີ ຂໍຖາມ ໃນບ້ານວັນນາລ້ຽວຊ້າຍນີ້ຫວາ?
ເຮືອນວັນນາ
ເຮືອນວັນນາ
ວັນນາ
ສາວວັນນາ ສາວວັນນາ
ສາວວັນ
ວັນນາ
ສາວວັນນາ
ບໍ່ ວັນ ວັນ ວັນ
ວັນນາ ເອີ ເຮືອນລາວຢູ່ໃສບໍ່ຮູ້ອະ.
นี่ เออ แบบยัง
ໃຈຫຼາຍ
น่าจะซ้ายนี่แหละ เขาบอกว่า
ເຂົາຢູ່ບ້ານນີ້ ອັນມີທາງກຶມມຸ ບາງເທື່ອເພິ່ນຍ້າຍມາຢູ່ໃໝ່ ເພິ່ນອາດຈະບໍ່ຮູ້.
นี่น่าจะทางนี้แหละ โอ้ แต่ตูบนี่สวยมาก พี่ว่าน่าจะทางนี้แหละนะ สุดแล้วเลี้ยวซ้ายอ่ะ
ສຸດແລ້ວບໍ່ນະ?
เออ
ຍ່າງໂຄ້ງຢ່າງພຸ້ນ.
เลี้ยวซ้ายนะ เขาบอกว่าเลี้ยวซ้าย อีน้องคนนั้นบอกเลี้ยวซ้ายอยู่ นี่แหละ ซ้ายนี่แหละ เชื่อพี่ เซนส์เรา โอ้ ทางนี่เราไม่ได้เข้ามา แสดงว่าเรามากันแบบนิดๆหน่อยๆนะเนี่ย โอ้ ดูบรรยากาศ โอ้ ข้างในยังเก่า อูก็โต้ยไม่พาพี่มาตรงนี้มั่งเลยเนี่ย
อ้าว ครั้งที่แล้วเราก็ไปนู่น เราไปออกภูเข็กนู่น
เอาเหรอ เส้นนี้เหรอ
ບໍ່ ເສັ້ນນັ້ນ
ເສັ້ນນັ້ນ ບໍ່ແມ່ນເส้นนี้
นี่ละมั้ง เฮือนวันนาเนี่ย
ทางไหน
ทางนี้แหละ แถวๆนั้นนะ พี่มั่นใจอยู่
ไหน
ว่าอยู่แบบเรือทางนี้แหละ เฮือนตรงนี้แหละ
เดี๋ยวถามเขาได้ดีกว่า
เนี่ย พี่ว่าใช่แถวเนี้ย ข้างในนี่แหละที่กำลังจะปลูกใหม่อ่ะ
ຂໍຖາມໃນເຮືອນວັນແມ່ນຫຼັງໃດ?
เฮือนนางวันน่ะ
สาววัน
ສາວວັນນະ ວັນນານະ. ອໍ
ก็ออกไป
เซนส์ต้าผิดละ
สามแยกหน่อย เลี้ยวทางซ้ายแม่นบ่เมื่อกี้
ລົດຫຼາຍໆຄັນເຂົາຈອດຫັ້ນຫວາ?
ເອີ ອັນເທິງອັນແປະຫັ້ນລະ.
ອໍ
ຫຼາຍໆຄັນ ກາຍສາມແຍກເນາະເພິ່ນແກ
ກາຍບ່ອນເຂົາເຈົ້າຈອດລົດຫຼາຍໆຄັນອີກບໍ່?
ເອີ ແປະຫັ້ນລະ ແປະຫັ້ນລະ ຖາມ.
ອໍ ໂອເຄ ໂອເຄ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ
ໃຈເດີ້.
ພໍ່ຫຍັງເກາະ? ພໍ່ຍຸງ.
ພໍ່ຍຸງ ຈຳໄว้นะ พ่อยุง ໂອເຄ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ້. ໂອ້ ตายแล้ว <laughs> หลงทาง โอ้ย ไกลแล้ว โดย กลับรถได้เด้อ คือเป็นคลิปแห่งความทรงจำอีกหนึ่งคลิปครับ <laughs> ตามหานางเอกในขี้โคลน โอ้ย ทางก็ยากเนาะ เราก็อุตส่าห์มากันได้เนาะ
ໃຈນ້ອງລະຢາກບືນລົດອອກນອກລະ ມັນຊິບືນໄດ້ບໍ່ ມັນຊິບືນໄດ້ບໍ່ຊີ້ນະ.
เดี๋ยวใจเย็นดี
ໂອ້ຍ ນີ້ເຂົາເຈົ້າຕົ້ມອັນນີ້ໃສ່ກະປ໋ອງເລີຍນີ້.
เอ้ย ต้มอย่าง เอ้ย ดู โอ้ ไปลงไปเบิ่งเลย ไปดูก่อน ไปดู คือถามทางเขาแล้วนะครับ ก็ลงมาดูบรรยากาศเขาทำอะไรกัน
ຕູ້ເດີ້.
พ่อตู้เขาต้มอีหยังอะต้อย โอ้ย ต้มน้ำหรือว่าต้มอะไรอะ อันนั้นคือที่จับเนาะ เขาใช้สายไฟนะ เป็นที่จับเนาะ
โอ้ คักเด้
โอ้ ดู
น้ำฮ้อนได้นี่
เออ ดู
เออ เขาเจ้าเอาอันนี้มา เขาอ้อมเลย เขาเหล็กลวดอ้อมนี่เลย
อ๋อ เหล็กลวดอ้อม
น่าจะเป็นกระป๋องเบียร์
แล้วใช้มาโดนแล้วนะ ดูดิ ดำเมื่อมเลยอะ
แต่ก่อนเนาะก็เคยเฮ็ดได้ เอาแบบไข่ฝานี่แหละต้มไข่
อ๋อเหรอ
แม่น เอามีดกรีดนี่แหละ เอาน้ำใส่แล้วเอาไข่ต้มใส่ คักอยู่เด้
เออ
เนาะ
พ่อตู้กำลังเฮ็ดครัวนี่ พ่อตู้ดูหน่อยเด้อ
ข้อยสนใจอันต้มน้ำเจ้านี่นะ อันต้มน้ำนี่คักเนาะ โอ้ บ่เคยเห็นจักเทื่อก่อนอันนี้
เออ
มันโคตรน้อยแท้ก็
มันน้อยเนาะ
พ่อตู้อยู่นำไผนี่
อยู่ผู้เดียวหั่นแหละ
โอ้
มันอยู่แล้ว ไปหากิน หาอยากหากิน หา
อ๋อ ไปหากินเนาะ
อยู่ผู้เดียว
ขอบใจเด้อพ่อเด้อ ทุกคน มีบ้านนะที่บ่อนจอดรถหลายๆ ก็คือจะมีบ้านเนี่ยที่เราเจอนะ ปกติเราไม่ค่อยเห็นนะ บ้านนางวันไม่แน่ใจว่าใช่เปล่า
ข้อยว่าบ่แม่น
พี่ว่าอยู่ในหมู่บ้านแหละ ต่อยบอกให้มาตรงบ่อนจอดรถเยอะๆ
เขาเจ้าว่าบ่อนจอดรถหลายๆ นี่เขาว่า
มันคนละที่กันหรือเปล่า อ้าว
นี่ก็บ้านหลังสุดท้ายแล้วอะ
ไม่มีคนอยู่เลยอะ
เจ้าก็จื่อเลย โตยเฮามามื้อนั้นแม่นอันสองผัวเมียอันนั้นอยู่นำกันนะ เออ หลังนี้แต่เฮามา
คนละวันกันหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย
มันมีบ้านตรงนั้น
แล้วก็ไม่มีแล้ว อันนั้นก็เป็นที่พักของคนงาน
เออ นั่นไม่ใช่หรอก มันเป็นที่พักคนงาน แล้วเมื่อวานนะป้ามันเนี่ย
เขาว่าไกล ไกลนี่ไปนิดนึงนี่เขาว่า
จะมาอาบน้ำกันไง แล้วก็ปรากฏว่าไม่ได้อาบไง
โอ้ย ไหนๆ มาแล้ว มัน คันนั้นมันแม่น มันแม่นแต่อยู่ในบ้านพู้นแล้ว เขาก็ยังบอกเจ้าว่าออกมาแล้ว
น้องก็บอกเออ
เลี้ยวซ้ายมันบ่แม่น
เอากลับซะนะ เอา
ไม่ใช่หรอก ทุกคน แต่ว่าเราไม่เจอนางเอกแล้ว
ไม่เป็นไร กลับกัน
ไหนอ้อมขนาดนี้
เดี๋ยว
ข้อยลุ้นตอนสิออกไง ข้อยย้านแต่อันเดียวเนี่ย ห่วงแต่ของมาคิดตอนออกนี่
ไปด้วยกันเลย
ไปตามหานางวันให้เจอแล้วกลับดีกว่า ถ้าไม่เจอนางวันก็นอนไม่หลับแน่ๆ เลย ถามคุณทองเลย บุญทองเลย บุญทองรู้อยู่
โอ้ บุญทองยังติดงานหลาย
เอาเหรอ บุญทองน่าจะ
บุญทองยังไม่ตื่น
แต่ว่าไอ้นี่ไปเนี่ยกะ เออ มีเขาเจ้าก็ฮับคนเมี้ยนถ้วยช่วยอยู่หลายอยู่
เออ
ฮับหลายตำแหน่งอยู่
ใคร
ล้างบ้านไงเล่า
ล้างบ้านไง
น่าจะได้รับบทเอาผ้ามาซักที่ริมห้วยดิ
เออ ก็ได้อยู่นะ
ต้องมีนางเอกให้ผมนะ
เออ ใส่กระจกอกด้วยนะ
กระจกอกล้างถ้วยนี่เด้
เออ ได้อยู่
นางเอกแฮงกันอยู่ตอนเนี้ย
โอ้ เข้าใจหลาย
ไม่รู้จักเลย
โดย
คือถามตั้งแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เมื่อกี้ไปนั่งกินแล้วไม่มีใครรู้จักเลยอ่ะ
อู้ว่ามันน่าจะอ่านวันนายน่าจะบ่ค่อยอยู่บ้าน
เออแต่ว่าจะใช้ชื่อที่นี่อีกอย่างหนึ่ง ชื่อที่เพื่อนนี่อีกอย่างหนึ่ง
เขาก็น่าจะเอาหูให้เบิ่งแล้วก็แล้วเนาะ
เนี่ย เนี่ยต้องเลี้ยวขวาเนี่ย
เขาน่าจะเอาหูให้เบิ่งแล้วก็แล้ว
เนี่ยถามเลยดีกว่าอ๋อนี่
เขาไม่รู้
พี่ว่าเลี้ยวไปทางนี้ถูกแล้วแหละแต่ว่าคันนี้เขาไม่รู้ไงว่าวันนาพ่อยุ่งคือตรงไหน
มะม่วง ทำน้ำพริกปลาหวานกินกับมะม่วงขนาดนี้
อยู่ในโซนนี้แหละอยู่ตรงหัวเทิงนี่แหละ
ไปถามเขาอีกทีนึง
ถามตรงคนนี้ถามคนนี้คนนี้
นี่ถามเขาจะ
ปรากฏว่าบ้านนี้ตรงเป๊ะเลยนะพี่ว่าอยู่ตรงแถวๆนี้แหละ
อันนี้ถามบ่รู้เรื่องนะมันเสียงดัง
อ๋อขับรถอยู่ ถามคนนู้นแหละ คนนู้นแหละ อีกทีหนึ่งไม่เจอนี่คือไปแล้วนะ กลับแล้วนะกูอยากกลับบ้านแล้ว
กลับบ้าน ไปอาบน้ำสระผม ซักผ้า
กูจะถามดิถามดิ เออกูถามไปเด้อ
สบายดี อันฮู้จักเฮือนอันวันนาว่ะ อยู่ในบ้านกูเหรอ
บ่แม่นละ
เฮือนบ่เฮือนวันนาอันพ่อยุ่งน่ะ
อืม
ทางกลับเนาะ
เดี๋ยวเอาหูให้เบิ่งเดี๋ยวเอาหูให้เบิ่ง
อ๋อ
มันสิแม่นผู้เดียวกันบ่นี่ยอมแล้ว
แม่ผู้เดียวกันมาเบิ่งก่อน
คือกลัว กลัวว่าน้องวันนามี5 คนในหมู่บ้าน <laughs> แล้ววันนาที่อยู่บ้านเนี่ยคือวันนาตัวคนที่เขาบอกกับวันนาที่เขาไปทำงานที่เราถามอ่ะคนละวันนากัน น่ะ เออ น่าน
น่าเห็นไหม
น่าชี้ดูดูดูอยู่ข้างหน้านะ แม่งนะ คนละวันนากันใช่ไหมเกือบวนเนี่ยวนเนี่ย
เออ
อ๋อมีวรรณาผู้ชายด้วย
เออ
แต่ว่าเอารูปให้ดูนี่คือชี้มาตรงทางกันอะ คือถ้าไม่ดูรูปนี่คือ
ดีนะตัวโยเอไอ้นี่ก่อน
ไม่รู้เรื่อง อ้าว ตกลงวันนาไหนเนี่ย
คันว่าไปพูดกับเจ้าวันนะตัวผู้
<laughs> นี่วันนาตัวผู้แล้วถ้ามาทางนี้วันนาตัวเมีย
กลับหลังวันนะตัวเมียครับข้างหลังไป
ไป
น้องหูเลยวันนี้นะ
ทางเดิมเหรอ
ไม่ตกลงทางที่เราเลี้ยวมาไหม
ทางเมื่อกี้เนี่ยทางเข้าไปเมื่อกี้นี่ล่ะ กลับไปเทื่อนึงมั่นใจเลย100%วันนี้นะไป
อ่ะ ถึงบอลจอดรถบ่
ฮะ
ฮอตบอลจอดรถบ่
บ่ฮอด
โอเคตามนั้นนะเจ้า วนรถอีกเทื่อหนึ่ง
ไอ้นี่บ่อยากไปแต่บ่จอดรถนะ
หมอย่าน่ะย่าเขาตกใจ
คดีเลยนะรถใหญ่เกินไป
เออ แล้วกิบกูระเบิดเลยเนี่ย
เข้านี่ล่ะ
แทงน้ำนะครับที่
เดี๋ยวซ้ายนี้เลี้ยว
เขานี่เขานี่เขา
เขาบอก
ซ้ายนี้
นี่เขานี่เขานี่
ซ้าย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 นี่เห
ซ้ายนี้
เอ้า
รอ
แมน
ตัวนู้นไม่ใช่แทงน้ำหรอ
นี่ไงแทงน้ำ
แท่งน้ำเนี่ย
นี่แทงน้ำอยู่นี่
อ๋อนี่คือเขาเรียกแทงน้ำแต่พี่หลงแล้วพี่ไปบอกกันนู่นเลย
เออ
มันเขียนว่าไงนะ
น้ำชีวิต
น้ำคือน้ำ
อย่าใส่น้ำสะสาย
อ๋อโอเคแล้วก็เลี้ยวซ้ายนี่เนาะ
อุ้ยชันนะ
ประหยัดน้ำไปก่อนก่อนที่บ่มีน้ำให้ประหยัด
กูค่อยพอเห็นทางเนาะ
ระวังเด้ระวังเด้
ได้อยู่ โอ
กรุมก้รุมกรุม
ย ยังเจ้าก็ว่าไป เดี๋ยวรถเจ้าตามมาเนี่ยเดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ไปส่งแล้วขับรถตามมานี่เด้อ
หลังนี้เนาะ
เฮือนไหนอ่ะเฮือนนี้เหรอ
อ่านหลังนี้ว่าแถวๆนี้แหละ
เขาบอกอยู่
ไปถามไปตู้นึงไป เดี๋ยวไปถามอีกวันนึงหู้เลยวันนี้หู้เรื่องเลย
บอลนี้แหละเอารูปให้เบิ่ง
นี่หลังนี้น้องว่าหลังนี้นี่
หลังนี้
หลังนี้ที่ข่อยว่า
เขาบอกว่าหลังเขาบอกเขาอยู่หลังเก่าๆเด้อ
นี่น้องว่าหลังนี้หลังเฮ็ดไม้นี่นะ
มีทางไหน
น้องว่านะหลังมีรถมอเตอร์ไซค์นะ
เขาไม่ได้ต้องลงไปถามแล้ว
ถามแม่ถามแม่
เดี๋ยวน้องสิลงไปถามเบิ่ง
เดี๋ยวให้โตยลงไปถามแล้วคำตอบจะ
หรือว่าหลังนั่นวะข้างหน้า
อ่ะ เรามาทายดีกว่าใครทายถูก ผู้ว่าหลังนี้อูว่าหลังไหน
หลังนี้
อูหลังนี้
เออ
เลย
ไอ้ดอกฟิงต่อยว่าหลังไหน
ไม่รู้อะ
พี่
น่าจะเข้าไปอีกมั้ง
น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ มีข้างหน้าอีกหลังหนึ่ง หลังนี้
นี่บอก
นี
เอ
แล้ว
้
่
ยโอ้ทายถูกว่ะเดี๋ยวให้
เราเข้าไปตอนนี้กำลังสร้าง
อย่ามองข้ามเธอ
ยาวบ่
เสียงหายเมื่อคืนตอนเจ้าก็ต้อยนานโอ้ย
โอ้ย
มีผู้
โอ้ย
พี่ชายพี่ชาย
ไม่รู้ บอแมนพี่ชายละมั้ง
ยานบอยานบอ
กระยานอยู่นะเขาบอกเขาไม่มี
นี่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 
เด้
เอ้า แล้วเจ้าบอกรับเอ้ย เดี๋ยวถามก่อนนะน้องชายพี่ชายหรือว่า <laughs> คนในครอบครัว ตื่นแล้วเหรอ
ถูกขี่รถอ้อมบ้านเลยได้นี่
หากระตื้น
โทรก็ไม่รับสาย อากี้แฟนเจ้าบอ
ตื่นตื่น
ไอ้นะ
เขาบอกแล้วว่าอาย
ไอ้แท้วะ
อายแท้
อายของแท้ของจริง
เจ้ารู้มาว่าค่อยตามหาเจ้าทั่วสักลูกกระล้อนี่มีแต่ขี้โคลนเป็นโดนัทแล้วเนี่ย อ่ะอุคำนะค่อยจอดเนี่ยเจ้าไปเอารถกับโตโย่อะค่อยจอดรอเนี่ย
โอ้โหค่อยย่างไป
มันจะดีเหรอครับ
มันจะดีเหรอครับไม่ดีเท่าไหร่นะ
ดีดีดีป้าจะไปทักทายน้องก่อนปะ
ผมขึ้นรถเลยนี่แน่
โอคำสบายดี
นี่เคยบอกแล้วว่าฝรั่งนี้
เจ้าฮูบอ ค่อยวนรอบหมู่บ้านหาเจ้า
เออ
เขาว่าวันนาเนี่ยเขาบอกว่า มีหลายคนมีตัวผู้
คนหนึ่งซี่พูดคนหนึ่งซี่พูดอ้าวตายแล้ววันนี้จังไหนดีเนาะ
หากระตื่นอีทองว่าไปล้างถ้วยได้ว่าซั่น
อ้าว แล้วค่อยโทรเจ้าเจ้าบอรับสายเนี่ย
หันเนาะหันตื่นตอนนั้นน่ะเห็นตอบเมื่อกี้นี่นะ
อ๋อ อ๋อนี่เจ้า
บอกว่าไปซักเครื่องเมียนเครื่องช่วยมันบอก
เออ
เพิ่นว่าไปล้างถ้วยใช่แม่เพิ่นสิไปทางนี้ติไปล้างถ้วยที่ไหน
อ๋อไปล้าง
อ๋อไปล้างริมน้ำ
ไปล้างห้วยติดทัน
ค่อยก็จะไปล้างรถพอดีเลย
ตอนนั้น
ไปได้อยู่เนาะ
ได้
เออ แต่ว่าเมื่อกี้คุยกับน้องค่อยเขาบอกว่าต้องให้
ให้เอียง
<laughs> ต้องให้ค่อยลงไป เล่นน้ำด้วยได้บ่
แล้วแต่เจ้าแล้ว
ไอ้แน่กับดินน้ำคือเขาเจ้าก็ล้างถ้วยลุ่ม
ค่อยนู่นผู้นี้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 
บ่ต้องอาบน้ำแล้ว
บ่โอ้ยดังนั้น เขาต้องล้างถ้วยอยู่ข้างบนแล้วพี่อันเนี้ย
เอาจริงๆ ไม่พูดเล่นเมื่อกี้จะพูดว่าเออมันต้องใส่อะไรนะ
จกอกอ่ะ
เจ้าก็พูดไป คอยอุตส่าห์พูดเบียกว่าเออไปอาบน้ำมาน่ะ เออเว้าหยอกเด้อเดี๋ยวน้องก็เขิน
ไหนที่แหละ
ฮะ
เข้ามาใน
ย่านอยู่เมื่อกี้เห็นผู้บ่าวออกมาย่านอยู่
อาย
อาย
อายนะ เออนะ
อายกับแม่
อายกับแม่เนอะขออนุญาตเด้อคุณแม่เด้อมาเที่ยวเฮือนเด้อ อ่ะเจอแล้วครับบ้านนางเอกนะครับ เดี๋ยวทำความรู้จักน้องนิดนึงครับนะก็รู้สึกว่าประทับใจมากเลยที่น้องยังต้อนรับอยู่
เออ
นึกว่าหลอกคนไทยให้วนอยู่ในหมู่บ้านหายก็หาไม่เจอ
คิดว่าอันเว้าเนี่ยเว้าแล้วเอาเมาเมื่อคืนนี้ซื้อสิ
เออคิดว่าเจ้าเมาแล้วก็ตัวค่อย
ตัว
ผู้เนี้ยเขาตามหาเจ้าตั้งแต่เมื่อคืนนะแต่ค่อยบอกเป็นยัง แต่ว่าเจ้าอ่ะหนีไปเต้นวงอื่นค่อยก็เลยแบบว่า ค่อยก็เลยกลับเลย ทำไมถึงไปวงอื่นนะครับ นอกใจ นอกใจอ่ะอ่ะอ่ะนอกใจอ่ะ
เกี่ยวน้อง
ขาดใจผัวเมียทะเลาะกัน
โอเคตุ้ย
เออได้ใจไอ้ต่อยบอเจ้ารู้จักไอ้ต่อยบอ จำได้บอชื่อได้บอเมื่อคืน
อยู่แต่ว่าบ่เคยเห็นอยู่ในโทรศัพท์
เออ
ไปฮู้จักอูเนาะ
เออ
ฮู้จักอูกับไอ้แน่ แล้วก็
เอาให้ดีนะ โอ้
คนนั้น
โอ้
ฮะ
ความลับไม่มีในโลก ถ้าอูอยู่กับพี่พี่จะบอกความลับให้ถ้าต่อยไม่เลี้ยงข้าวพี่พี่จะคุยกับก็อูเป็นการส่วนตัวได้
ไปแล้ว
เมื่อคืนพี่จำได้หมดทุกอย่างเพราะพี่ไม่เมาเอ้ย
เมา
เออเอาอ่ะเดี๋ยวเข้าบ้านน้องก่อนนะครับทุกคน